สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้จะพาพบกับรายการถนัดหิวพากินนะครับ เทปนี้คือเทปที่สี่นะครับ วันนี้จะพามากินอาหารเปลี่ยนจากข้าวเป็นเมนูเส้นมาครับ ก็คือผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊วพิเศษใส่หมูกุ้งนะครับ แต่ว่าเส้นหมดแล้วแหละนะ แต่ว่าผมไม่ได้บอกใครนะนะครับปะเดี๋ยววันนี้ผมจะกินให้สุดๆไปเลยกินให้โหสุดๆไปเลยครับ
ใช้มือ
อื
หรือเชือกแล้วตัดเชือกจริง
มหืม โหดไหมโหดไหมครับ
แต่ปฏิเสธในประเด็นเรื่องของไม่มีเจตนาที่จะฆ่าผู้อื่น
เนี่ยเยอะมากนะครับ หืม
นั่นคือพยานฐานที่
ผัดซีอิ๊วสี่สิบบาท
เธอปฏิเสธ
บ้าไปแล้วให้เยอะจริงๆเลยครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่ไงครับ ผัดซีอิ๊วนะครับ นี่ทำรายการนะครับ
คือก็เป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจมากนะครับแล้วก็จับตามองอยู่นะฮะ
ทำรายการครับ ทำรายการทำรายการทีวีครับ
คือทางผู้ต้องหาเองเนี่ยนัดเจรจากับทางช่างทาสีแล้วก็นายจ้างนะครับ
นี่ฮะโหดไหมฮะโหดไหมครับ เนี่ยนะ เนี่ย
เพื่อขอชดใช้ค่าเสียหายครับ
ถ้าขนาดสั่งพิเศษเขาพี่ก้าวบอกผัดซีอิ๊วบอกว่าเส้นหมดอ่ะก็เยอะอยู่ครับ
แล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ วันนี้เดี๋ยวโหนกระแสจะทำเรื่องนี้นะครับวันนี้ทางช่างท่านนั้นมาด้วยสวัสดีนะฮะสองสวัสดีค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวชิมนะครับ เขาบอกว่า ผมไม่กล้าผมไม่กล้ากินเร็วอ่ะ
แล้วก็สวัสดีทางฝั่งกฤษแล้วก็เด่นด้วยนะครับนี่เป็นเป็นหัวหน้าถูกไหมฮะ
เนี่ยถ้า ถ้าบอกว่าหมอว่าบอกผมกินเร็วนี่หมอด่าเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีคุณไนซ์นะฮะเป็น คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
แต่ผมไม่อยากโดนหมอด่าครับผมไม่อยากโดนตำรวจจับโดนหาน้ำโทษอ่ะ
นี่นะฮะสองพี่ถามหน่อยเขาขอโทษแล้วใช่ไหม ขอโทษอ่ารับไหม
งั้นผมค่อยๆกินนะ
ไม่รับการขอโทษความรู้สึกที่เราไม่อยากจะรับการขอโทษสาเหตุเพราะอะไรฮะ
สี่สิบบาท ป้าปะเนี่ยให้เยอะจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยทั้งหมูทั้งกุ้งเลยเนี่ย
เขาไม่สำนึกครับอะไรนะเขาไม่สำนึกผิดเขาไม่สำนึก
โอ้ยกุ้งไปกี่ตัวเนี่ยโอ้
อืม
กุ้งนี่นับดิ
อะไรที่ทำให้สองคิดว่าเขาไม่สำนึก
หนึ่งสอง
คือ
สามสามสามตัว
เขา
เนี่ย ตัวที่สี่
พูดมาเขามันไม่มันดูไม่ขึ้นมันฟังไม่ขึ้นนะครับว่ากับการที่เขายกมือขอโทษเราแล้วเขาไม่ได้เต็มใจที่จะขอโทษ
โอ้ เยอะไปเปล่า หืม โหดมากโหดจริงๆ
คือไอ้การขอโทษของเขาเนี่ยมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาวิเคราะห์กันว่าคดีนี้เนี่ย
แต่เดี๋ยวปรุงแป๊บ เนี่ย น้ำตาลเดี๋ยวใส่หมด
ทางฝั่งนู้นจะสู้แบบไหนแล้วมีการปฏิเสธมาตลอดเวลาแต่ทางฝั่งเจ้าตัวเขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ให้อภัยแล้วเขาจะสู้จนสุดชีวิตเลย
คน
ค่ะ
คือสาเหตุของเขาที่เขาต้องสู้สุดชีวิตเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนต่างบ้านต่างเมือง
อืม
เขาเป็นชาวเมียนมา
อืม นี่ใส่น้ำตาลหมดถุงเลยครับ
เขามาหางานทำที่บ้านเรา นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเขาตายไปแล้วลูกเมียเขาอะ
ใส่น้ำตาลหมดถุงเลยครับเนี่ยใส่พริกหมดถุงเลยครับ
พ่อแม่เขาล่ะ เขาจะกลับไปหาพ่อแม่เขาคือถ้าเขาตายนะครับว่าเราอยู่ข้างบนแต่เขาตัดข้างล่างถูกไหม
อ่า
แล้วมันจะตกได้ยังไงหลายคนก็งงนึกออกไหมฮะสมมติสองอยู่นี้คุณผู้ชมครับสองเขาลอยอยู่ตรงนี้แต่เขาตัดตรงนี้
อืม อ่าหมู ค่ะ
เออหลายตัดตรงนี้แล้วสองจะตกได้ยังไงเดี๋ยวไปฟังดีๆว่าคนที่เขาไปโรยตัวเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แต่ไปตัดตรงเนี้ยแล้วเขาจะตกยังไง
อืม อืม ปลาหมึก
อืม
พี่หมูสงสัยไหม
ค่ะแต่
สงสัยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ถ้าถ้าสองอยู่ตรงนี้แล้วตัดตรงนี้เนี่ยสองตกแน่นอน
อ่าแน่นอนอ่าถ้าสองอยู่นี่คุณผู้ชมถ้าสองอยู่นี่
เนี่ยครับ
ค่ะ
นะสองอยู่นี่นะ
อันนี้ก็คือปลาหมึกเส้นครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตัดตรงนี้นะก็ร่วงเลย
อืมอืม
ถูกไหมฮะแต่อันนี้สองอยู่นี่แต่ก็ตัดตรงนี้
ค่ะ
แล้วสองจะจะตกได้ยังไงเอออันนี้
อืม
เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปฟังเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันทำไมตัดตรงนั้นแล้วทำให้เขาตายได้แล้วมันไปตรงพยายามฆ่ายังไงเพราะหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ้า
อืม
เขาจะตกได้ไงนี่มันเขาตัดต่ำกว่าตัวสองนี่สองอยู่ชั้นนี้แต่เขาตัดชั้นนี้
อืม
อืม
แต่มันมีคลิปของการที่เขาโชว์ตัว
อืม
สำคัญมาก
ค่ะ
นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปฟังในโหนกระแสนะครับเรื่องนี้
อืม
ค่ะ ไปที่ภูเก็ตค่ะ เรื่องที่พี่หนุ่มเคยเล่าไปนะคะ โจรชิงทองแล้วก็เข้ามาทางฝ้าเพดานไปเจาะฝ้า
บ้าไปแล้ว
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาเคยเป็นช่างก่อสร้างมาก่อน
มันจะกินยังไงหมดเนี่ย
เขาก็เลยรู้ว่าถ้าจะเข้ามาด้วยวิธีนี้เนี่ยทำยังไง นี่เป็นเหตุการณ์วันเกิดเหตุก่อน
อืม
ก็เจอน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยสามหมื่นกว่าบาท
นี่ครับ วันนี้จะพามากินขนมต่อนะครับ
เขาเนี่ย
ผัดซีอิ๊วอร่อยครับแต่ว่า
โรงพักก็เลยจะสอบสวน
ผัดซีอิ๊วอร่อยครับ ก็รสชาติดีครับแต่ผมเนี่ยใส่พริกหมดถุงเลยก็ใส่น้ำตาลหมดถุงเลยครับใส่ใน <laughs> สมัยวันนี้ผมกินข้าวทำไมวันนี้ทำไมผมกินโหดจัง นะครับ <laughs> นี่ครับวันนี้จะพามากิน <laughs> ขนมบ้าบินครับ
มันเลยก่อเหตุง่ายนะคะ
นี่ไงขนมบ้าบิน
แล้วก็ในคลิปภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจะเห็นผู้ชายที่เขามาดูลาดเรา
ชิมเนี่ย แต่ว่าผมขอกินชิ้นเดียวพอนะ กินกินหมดสี่ชิ้นหมดกล่องไม่ได้นะครับนี่ถ้าเบาหวานขึ้นเนี่ย หมอก็ต้องด่าตำรวจต้องจับทหารต้องทำโทษเนี่ยเห็นไหม ขนมบ้าบินชิมครับ
ไป ตำรวจจับได้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ
อืม
มอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ย
อร่อยครับ
ในบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง
เยี่ยม ข้างในครับเป็น
ทำให้
มะพร้าว
อย่างเลยค่ะ
อืม แล้วก็
ไปจำอยู่
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
เอาละ ไปเจอกันเทปหน้าครับรายการถนัดหิวพากิน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยง ถึงบ่าย